ทำเอากระตุกต่อมเผือกกันอย่างมากเลยนะครับ หลังจากที่ทางด้านของพิธีกรชื่อดังอย่างคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ได้ออกมาโพสต์เดือดกลางดึกนะครับ ทิ้งบอมปริศนากลางโซเชียลทำเอาหลายคนเนี่ยต่างสงสัยกันอย่างหนักเลยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ก่อนที่ต่อมานะครับทางด้านของเจ้าตัวจะได้ออกมายอมเฉลยถึงสาเหตุที่แท้จริง ที่เป็นจุดเริ่มต้นในการออกมาโพสต์เดือดในครั้งนี้นะครับพร้อมกับทิ้งท้ายประโยคเด็ดว่าหลักฐานในมือสั่น ถ้าไม่มีหลักฐานเนี่ยไม่กล้าโพสต์แน่นอน แล้วก็ล่าสุดนะครับทางด้านของคุณหนุ่มกรรชัยเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์เดือดอีกครั้งนะครับกลาง เฟซบุ๊ก สร้างเสียงฮือฮาในโลกออนไลน์เป็นอย่างมากอีกรอบนะครับบอกได้เลยว่าเห็นประโยคสุดท้ายเนี่ยทำเอาหลายคนเนี่ยต่างสะดุ้งกันเลยทีเดียว เรื่องราวดังกล่าวนี้จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยครับหลังจากที่พิธีกรชื่อดังอย่างคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยนะครับได้ออกมาโพสต์เดือดกลางดึกขั้นสุดเมื่อคืนวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา โดยได้ระบุข้อความว่าระยำใจจริงๆหลอกยืมมือคนที่กำลังอ่อนแอทางด้านอารมณ์และความคิดให้หลงเชื่อในเรื่องที่ไม่จริงเพื่อมาดิสเครดิตคู่กรณีของตัวเองมึงมันไอ้คนไร้ค่าสวะสังคมหน้าตัวเมียชิบหายซึ่งต่อมานะครับในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ทางด้านของคุณหนุ่มกรรชัยนะครับก็ได้ออกมาเฉลยถึงสาเหตุที่แท้จริงที่ได้ออกมาโพสต์เดือดกลางโซเชียลในครั้งนี้โดยได้อธิบายว่าจริงๆแล้วไม่มีอะไรเลยตนโพสต์ไปลอยๆเอาเป็นว่าไม่ได้เจาะจงว่าเป็นใครไม่ได้เจาะจงว่าเป็นเรื่องอะไรเพราะว่าตนได้รับข้อมูลบางอย่างมาจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ แล้วมีหลักฐานชัดเจนในเรื่องบางเรื่องตนก็เลยโพสต์ไปลอยๆไม่ได้หมายถึงเรื่องอะไรทั้งนั้นไม่ได้มีอะไรเลยแค่มันเป็นเรื่องที่ไม่ยุติธรรมกับน้องคนหนึ่งที่เหมือนถูกชักจูงไปในยามที่เขาเองก็รู้สึกท้อแท้หรือกำลังเจอปัญหาอะไรบางอย่างเหมือนน้องเขาขับรถไปแล้วมันเสียศูนย์กินซ้ายทีขวาทีแล้วปรากฏว่าไปเจอคนสองคนที่เขาอยู่ด้วยกันอยู่แล้วแล้วบอกว่าผมเป็นช่างนะผมซ่อมได้สุดท้ายพอถึงเวลากลับไม่ใช่ช่างแต่เป็นอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ไปซ่อมให้เขาแล้วก็มาบอกเขาว่ารถดีแล้วครับทีนี้พอน้องเขาขับออกไปก็ยิ่งไปกันใหญ่จนทำให้รถชนบาดเจ็บสาหัสแต่สองคนนี้ที่เป็นต้นเหตุกลับลอยตัวอะไรประมาณนั้นก่อนที่คุณหนุ่มกรรชัยนะครับจะได้ทิ้งท้ายประโยคเด็ดโดยบอกว่าเดี๋ยววันหลังจะเล่านิทานให้ฟังบอกได้เลยว่าเรื่องนี้สนุกพูดแล้วหลักฐานในมือมันสั่นถ้าไม่มีหลักฐานเนี่ยไม่กล้าโพสต์แน่นอนและล่าสุดนะครับคุณหนุ่มกรรชัยก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวเดือดอีกรอบหลังได้ออกมาเฉลยถึงสาเหตุที่แท้จริงที่ได้ออกมาโพสต์เดือดกลางดึกในครั้งนั้นโดยคุณหนุ่มกรรชัยนะครับได้ออกมาโพสต์กลาง เฟซบุ๊ก ระบุว่าดิ้นเป็นปลาไหลถูกทุบเลยนะเกายังไม่ได้บอกว่าเป็นเรื่องอะไรเลยนะตัวเอง ก่อนที่คุณหนุ่มกรรชัยนะครับจะได้เข้ามาคอมเมนต์ทิ้งท้ายในโพสต์ดังกล่าวระบุว่าโอ๊ยเนาะมีเรื่องให้ขำกันแต่เช้ากำลังเครียดเรื่องงานพอดีขำเลยอ่ะขอบคุณมากครับตัวตลก งานนี้นะครับก็ทำเอาชาวเน็ตหลายคนเนี่ยต่างเข้ามากดไลค์และก็คอมเมนต์กันสนั่นเลยทีเดียวบอกได้เลยว่ากระตุกต่อมเผือกชาวเน็ตกันหนักกว่าเดิมอีกอย่างไรก็ตามเรื่องจริงจะเป็นอย่างไรนั้นต้องรอคุณหนุ่มกรรชัยออกมาเฉลยอีกทีครับ